คนที่เป็นอยากจะเป็นตัวแทนก็ยืนแถวนี้ได้
ปปสมาแล้วเพิ่งไปยื่นมา ยื่นเสร็จอาจารย์วิษณุ
โอเคครับยื่นซะก่อนนะ
ได้ค่ะพี่ยื่น
ครับ กลุ่มน้องหนังสือให้กับ วิปรัฐบาลในฐานะเป็นตัวแทนของฝ่ายรัฐบาล ซึ่งในช่วงเช้านี้ก็ไปยื่นที่ปปส.แล้วนะครับ เพื่อต้องการที่จะแสดงความคิดเห็น ในเรื่องของการยกเลิกประกาศกระทรวงสาธารณสุขฉบับ ปลดกัญชาเสรี ทันทีจนกว่าจะมีกฎหมาย ที่รัดกุมในการประชุมคณะกรรมการปปส.ในวันที่ 22 พฤศจิกายน 2565 นะครับ ผมก็ได้รับหนังสือนี้ไว้เพื่อที่จะนำ ไปพิจารณาในที่ประชุมของวิปรัฐบาล ประกอบกับวันนี้วิปรัฐบาลก็ได้มีพิจารณาวาระการประชุม ของรัฐบาลด้วย เดี๋ยวผมจะแถลง เรื่องผลการประชุมของวิปรัฐบาล แล้วก็มีประเด็นที่ได้หยิบยกขึ้นมาพูดคุยกันเรื่องการพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญต่อร่างพรป.อีก2ฉบับ แต่ว่าช่วงนี้เพื่อให้น้องได้เดินทางกลับอยากให้ตัวแทนของน้องสักคนได้ มาแสดงความคิดเห็นข้อสรุปสั้นๆว่าที่มายื่นทั้งสองที่นี้เพราะอะไรเชิญครับ เนาะ
ก็ในตัวแทนนะครับกลุ่ม YNET นะครับก็จริงๆเมื่อเช้านี้ได้ไปยื่นที่ปปส.มาเรียบร้อยแล้วครับ เพราะว่าได้ทราบข่าวว่าจะมีการประชุมคณะกรรมการปปส.ครับในวันที่ 22 ก็เลยอยากให้บรรจุวาระเรื่องการยกเลิกประกาศ ของกระทรวงสาธารณสุขนะครับเรื่องการปลดล็อกกัญชาเสรีครับ ให้เอากัญชากลับไปเป็นยาเสพติดตามเดิมครับและใช้ทางการแพทย์เป็นหลักครับผม ก็เลยมายื่นหนังสือ2ที่ด้วยกันนะครับอันนี้ก็มาทำเนียบรัฐบาลโดยมีท่านชินวรนะครับมารับหนังสือนะครับผมในตัวแทนรัฐบาล ซึ่งน้องๆก็ได้มีการรวมรายชื่อครับประมาณ 15,432 รายชื่อครับ ทั้งหมดนี้ก็คือเป็นกลุ่มที่ได้รับผลกระทบจากกัญชานะครับ ในกลุ่มเยาวชนที่มีความเป็นห่วงครับทั้งคุณครู อาจารย์นะครับและกลุ่มแพทย์ต่างๆครับมีความเป็นห่วงครับเพราะว่าเยาวชนนั้นเข้าถึงกัญชาง่ายเกินไปครับก็เลยอยากฝากทางรัฐบาลนะครับ ได้ช่วยพิจารณาครับให้เอากัญชากลับไปเป็นยาเสพติดตามเดิมครับแล้วใช้ทางการแพทย์เท่านั้นครับเพราะว่า กระบวนการพิจารณากฎหมายกว่าที่จะออกมารัดกุมและไม่มีช่องว่างนะครับใช้เวลาเกินไปครับอยากให้ปิดสุญญากาศตรงนี้ทันทีครับ จนกว่าจะมีกฎหมายออกมานะครับเราไม่ได้ต่อต้าน เรื่องกัญชาไม่ดีนะครับเราแค่ต้องการให้กัญชากลับไปเป็นยาเสพติดก่อนที่จะมีกฎหมายที่ดีรองรับครับผมก็ที่มาก็ เบื้องต้นประมาณนี้ครับ
น้องเป็นกลุ่มชื่อกลุ่มอะไรมาจากมหาวิทยาลัยไหนคะ
กลุ่ม YNAC ครับผมก็อันนี้ก็เป็นกลุ่มที่รวมตัวกันหลายกลุ่มเลยครับ ก็จะมีหลาย ๆ ที่ครับรวมตัวกันจะเป็นองค์การสภานักศึกษาครับที่เห็นด้วยกับแนวทางนี้ครับ รวมกลุ่มกัน เลยตั้งชื่อกลุ่มนี้ขึ้นมาว่ากลุ่มไม่นะกัญชาและยาเสพติดครับ หรือเรียกว่า YNAC ครับหรือ YNAC ครับ
น้องนี่คือมาจากมหาลัยไหนคะ
อันนี้ไม่นะกัญชาและยาเสพติดครับผม
ไม่นะ ยังน้องนี่มาจากมหาวิทยาลัยไหน
อันนี้เป็นจบแล้วครับผม อันนี้ก็เป็นกลุ่มที่เคลื่อนไหวในการที่รวม กลุ่มผู้นำต่างๆ และกลุ่มเครือข่ายครูอาจารย์ผู้ปกครองครับ ที่เห็นเหมือนกันแต่ไม่รู้จะทำยังไงครับ ก็เลยลองรวมรายชื่อผ่าน Google Form กันดูครับผม ก็เลยรวมๆกันเนี่ยก็ได้ประมาณ10,000รายชื่อ เดี๋ยวในหนังสือนะครับจะมีลิงก์รายชื่อสามารถเข้าไปตรวจสอบดูได้ครับ ครับ
ครับ ส่วนประเด็นที่2นะครับวันนี้ พวกผมก็ได้ถือโอกาสนี้ได้แถลงผลการประชุม ของรัฐบาลนะครับ ในสัปดาห์นี้ที่ได้มีการพิจารณา ระเบียบวาระการประชุมสภาครับ สำหรับการพิจารณาการประชุมสภาในสัปดาห์นี้ก็จะมี3วันคือวันพุธที่23วันพฤหัสที่24และวันศุกร์ที่25นะครับ ในส่วนของวัน พุธที่23นะครับเราก็จะพิจารณา ร่างพระราชบัญญัติที่ ยังคงค้างอยู่นะครับเป็นวาระแรกก็คือร่างพระราชบัญญัติ การเข้าชื่อเสนอถอดถอนผู้บริหารท้องถิ่นและสมาชิกสภาท้องถิ่นพศ ซึ่งได้พิจารณาไปแล้ว5มาตรา มีทั้งหมด23มาตราก็คิดว่าคงใช้ เวลา ใน ส่วนของการพิจารณาประมาณสัก2ชั่วโมงนะครับหลังจากนั้นก็จะได้พิจารณาพระราชบัญญัติการขนส่งทางรางพศ ซึ่งมีทั้งหมด165มาตรานะครับและมี คณะกรรมาธิการขอแก้ไขเนี่ย13มาตรา ก็คาดว่าน่าจะใช้เวลา สักประมาณไม่เกิน2ชั่วโมงเช่นเดียวกันเพราะว่าประเด็นส่วนใหญ่ก็จะเห็นด้วยกันหมดเรื่องขนส่งทางรางเพราะต้องการจะให้รัฐบาลได้ขับเคลื่อน เรื่องเกี่ยวกับการขนส่งทางรางเนี่ยออกมาให้ทันควบคู่กับ EEC นะครับ ส่วนที่3คือพระราชบัญญัติกัญชา กัญชงพศ ซึ่ง อยู่ในลำดับวาระที่3เนี่ย ก็คาดว่าถ้าหากว่าไม่มีปัญหาอุปสรรคอะไรก็น่าจะเข้าพิจารณาในวาระ การประชุมในสัปดาห์นี้นะครับเพราะฉะนั้น วิปเนี่ยก็ได้พิจารณาก็เนื่องจากมีมติวิปมาในคราวที่แล้วแล้วเพราะฉะนั้นเมื่อกี้ก็ยืนยันว่าวิปก็ยังมีมติเช่นเดิมทั้ง3วาระนี้ ก็ขอความร่วมมือว่า เนื่องจากว่ากฎหมายนี้เป็นกฎหมายที่อยู่ในความสนใจของพี่น้องประชาชน ก็ขอให้แต่ละฝ่ายก็ได้ไปศึกษา รายละเอียดเพิ่มเติมที่มีประเด็นขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นประกาศของกระทรวง สาธารณสุขก็ดี หรือไม่ว่าความคิดเห็นของกลุ่มน้องๆที่มายื่นก็ดีนะครับ และความคิดเห็นของกลุ่มทั้งสนับสนุนและค้าน เพื่อเราจะได้ทำหน้าที่ในฐานะฝ่ายนิติบัญญัติ ที่ทำกฎหมายเพื่อให้เกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชน อย่างจริงจังในระยะยาวต่อไปครับ
และเบื้องต้นนี่ในส่วนของวิปเนี่ยมีการคุยกันไหมคะว่าหนุนหรือไม่หนุนร่างพรบกัญชากัญชงอะค่ะในส่วนของวิปหรือว่าเป็นมติของแต่ละพรรค
ก็เป็นความคิดเห็นของแต่ละพรรคครับ เพราะว่าวิปเนี่ยเรายังมี มติเมื่อกี้ที่เพิ่งผ่านมาแล้วก็ยืนยันว่าให้มีมติเช่นเดิมนะครับ ส่วนความเห็นที่แตกต่างเนี่ยถือว่าเป็นความงดงามในระบบประชาธิปไตย ซึ่งแต่ละพรรคก็อาจจะมีความคิดเห็นในเรื่องของกฎหมายต่อไป ผมก็อยากย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าการพิจารณากฎหมาย ในสภาเนี่ยเป็นอำนาจของฝ่ายนิติบัญญัติ เป็นขอบเขตเป็นพิเศษที่กฎหมายรัฐธรรมนูญ ได้ให้เอกสิทธิ์ของสส ที่สามารถที่จะพิจารณาได้โดยไม่มี การอยู่ภายใต้อานัตการครอบงำใดๆ เพราะฉะนั้นการที่ จะมีความคิดเห็นอะไรที่แตกต่างกันเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา ในกรณีที่ยกตัวอย่างได้เห็นชัดเจนก็คือว่าร่างบัญญัติการศึกษาร่างบัญญัติกองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษาเนี่ย เป็นร่างของครม.ด้วยซ้ำไปครับ แต่ว่าพรรคภูมิใจไทย ก็มีมติไม่เห็นด้วย นะครับ ก็ทำให้ประเด็นในเรื่องของการกำหนดดอกเบี้ยให้ลดลงมาเหลือ 0.1 ที่ตกไป เป็นประเด็นที่ ทำให้ไม่มีดอกเบี้ย ซึ่งเป็นไปตาม ในความคิดของแต่ละพรรคไป แต่ว่าก็มามีปัญหาต่อไปในชั้นวุฒิสภา เพราะฉะนั้นเราจึงเรียกร้องว่าการพิจารณากฎหมายในสภา ขอให้ทุกฝ่ายไม่คำนึงถึงพรรค แต่คำนึงถึงผลประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นกับประเทศชาติบ้านเมืองในอนาคตด้วยครับ
หมายถึงว่าให้สมาชิกฟรีกันได้ใช่ไหมคะ
เนื่องจากว่ามีความคิดเห็นที่เพิ่มเติมเข้ามาเช่นประกาศกระทรวงก็คล้ายๆกับพรบสัมสามิตนะครับ เมื่อมีประเด็นในเรื่องกฎกระทรวงขึ้นมาเพิ่มเติม เราก็จะเห็นว่ามติก็ได้มีการปรับเปลี่ยนไปตามความคิดเห็นของเพื่อนสมาชิก เพราะสถานการณ์มันเปลี่ยนแปลงไป และก็เห็นว่าเมื่อมีกฎกระทรวง ออกมารองรับกฎหมายภาษีสัมสามิตแล้ว ก็เลยมติก็เลยตกไปในคราวนั้นนะครับ อันนี้ก็ถือว่า ไม่ใช่เป็นความขัดแย้ง แต่เป็นเรื่องที่ สมาชิกรัฐสภาจะต้องพิจารณาอย่างรอบคอบ และในสภาเราก็ถือเอาเสียงข้างมากเป็นหลักครับ ถ้าชนะก็ส่งไปให้วุฒิสภาพิจารณาต่อไป ถ้าแพ้ ก็ถือว่าตกไป ก็เป็นเรื่องปกติ ไม่ได้นำไปสู่ความขัดแย้งของฝ่ายบริหารเนี่ยแต่อย่างใดเลยครับ
ถือว่าเป็นเอกสิทธิ์ของสสใช่ไหมคะไม่ใช่มติวิปและหรือว่าเป็นมติของพรรคแต่ละพรรค
ก็ คือมติวิปเนี่ยเราเห็นด้วยกับกรรมาธิการเสียงข้างมาก แต่ว่าเมื่อไปพิจารณาในสภาแล้วเนี่ยสสก็มีสิทธิ์ที่จะฟังความคิดเห็นของกรรมาธิการเสียงข้างมาก กรรมาธิการเสียงข้างน้อยและผู้แปรยติ เพราะฉะนั้นก็จะต้อง ไปดูรายละเอียดกันอีกครั้งหนึ่งว่าเหตุผลของแต่ละฝ่ายเป็นยังไงครับ
ตอนนี้เห็นมีบางฝ่ายกังวลว่าอาจจะกฎหมายอาจจะไม่ทันรัฐบาลชุดนี้ค่ะเห็นด้วยไหมคะ
ก็ผมเห็นด้วยครับคือเลยได้เรียนว่าขอให้ร่วมพิจารณากันอย่างรอบคอบนะครับ ถ้าเราแก้ไขไม่รอบคอบ กฎหมายก็จะส่งไปสู่วุฒิสภาและไปแก้ไขมาก เนี่ยพรบกยศนี่ผมเป็นห่วงเลยครับ พอไปแก้ไขมากเนี่ยก็จะไม่ทันในสมัยประชุมนี้ ลูกหลาน7 ล้านคนที่เงินกองทุนกู้ยืมแทนที่จะได้ลดดอกเบี้ยลงมาต่ำสุดเหลือ0 ถึง 1หรือได้ปรับโครงสร้างหนี้หรือปลดล็อกผู้ค้ำประกัน พอกฎหมายไม่ผ่านก็ต้องใช้กฎหมายเดิมต่อไปครับ ใครรับผิดชอบล่ะครับถ้าเป็นอย่างนี้ก็เช่นเดียวกันพรบกัญชาก็เช่นเดียวกันเพราะผมจึงเรียกร้องว่าการพิจารณาอย่างรอบคอบเนี่ยเป็นความจำเป็นเป็นอย่างยิ่งที่สมาชิกรัฐสภาทุกคนจะต้องรับผิดชอบร่วมกันครับ
โอเคค่ะ
ครับมีอีกประเด็นหนึ่งนะครับที่ผมคิดว่า จะต้องถือโอกาสนี้กราบเรียนต่อสื่อมวลชนนะครับ ในฐานะที่เป็นรองประธานวิปรัฐบาลและทั้งในฐานะที่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่ อาวุโสคนหนึ่งในสภาครับ เพราะว่าหลังจากที่ได้มีการพิจารณา ร่างกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญ ทั้งสองฉบับคือร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ ว่าด้วยพรรคการเมืองซึ่งศาลรัฐธรรมนูญ จะมีการวินิจฉัยในวันที่ 23 ที่จะถึงนี้ และร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้ง ที่ศาลรัฐธรรมนูญจะพิจารณา ในวันที่ 30 ที่จะถึงนี้ ประเด็นแรกที่อยากจะทำความเข้าใจเพราะว่าเห็นนักวิชาการหลายฝ่ายได้ออกมาพูด ที่เป็นประเด็น ในเรื่องที่ไม่ตรงกับความข้อเท็จจริงบางส่วน อาจจะทำให้ผู้ที่เป็นกรรมาธิการนี้เสียหายได้ และประกอบกับไม่อยากจะให้ใครไปก้าวล่วง คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญซึ่งโดยรัฐธรรมนูญนั้นถือว่า ผูกพันทุกองค์กร และในระบบนิติธรรม เราก็ถือว่าถ้ากฎหมายใดขัดหรือแย้งกับกฎหมายรัฐธรรมนูญ ก็ต้องให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณา ประเด็นแรกก็คือว่า มีบางคนมากล่าวว่าการพิจารณาในชั้นของกรรมาธิการ อาจจะไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญ ประเด็นนี้ผมอยากจะกราบเรียนและยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่าการพิจารณาของคณะกรรมาธิการก็เราพิจารณาตามข้อบังคับและขอบเขตของกฎหมายรัฐธรรมนูญ และที่สำคัญที่สุดก็คือว่า ทุกอย่างได้ผ่านกระบวนการโดยเสียงข้างมาก และดำเนินการถูกต้องตามแนวทางและความคิดเห็นของเสียงข้างมาก และในท้ายที่สุดไม่ว่าจะเป็นพระราชบัญญัติพรรคการเมืองก็ดี พระราชบัญญัติการเลือกตั้งก็ดี รัฐสภาก็มีเสียงข้างมากผ่านให้ความเห็นชอบนะครับ และในช่วงหลังต่อมา มีการไปร้อง ต่อศาลรัฐธรรมนูญในวินิจฉัย ซึ่งเป็นเรื่องที่ผมก็เห็นด้วย เพราะจะทำให้ปราศจากความสงสัย ของหน่วยงานที่จะไปปฏิบัติ หรือของผู้ที่อาจจะถูกกฎหมายบังคับใช้เนี่ยไปดำเนินการต่อไป แต่ว่าผมไม่เห็นด้วยที่นักวิชาการบางคนมาบอกว่า เรื่องการแก้ไขดังกล่าวนี้อาจจะนำไปสู่ประเด็นปัญหาทางการเมือง ผมคิดว่าการเมืองย่อมมีทางออกเสมอนะครับ จะผลเป็นอย่างไรก็แล้วแต่ แต่ว่าผมก็ยังมีความมั่นใจว่า ความหยัดพรรคการเมือง เราก็มีการแก้ไขเพื่อต้องการที่จะให้ปฏิบัติได้จริง มีการเปลี่ยนแปลงเฉพาะประเด็นเรื่อง primary vote ซึ่ง เป็นเรื่องที่ปฏิบัติไม่ได้จริง และเป็นเรื่องที่ไม่ใช่เป็นการส่งเสริมการมีส่วนร่วม ก็เห็นว่าการส่งเสริมการมีส่วนร่วมควรที่จะเริ่มต้นจากพรรคการเมืองและสาขาพรรคการเมือง ซึ่งเป็นกลุ่มประโยชน์ ของแต่ละพรรคที่อยู่ใกล้ชิดพี่น้องประชาชนเนี่ยเขาจะได้มีส่วนในการตัดสินใจ ในส่วนประเด็นของพระราชบัญญัติ การเลือกตั้งก็เช่นเดียวกัน ก็เป็นประเด็น ที่ได้มี ข้อถกเถียงกัน ในเรื่องของการคำนวณบัญชีรายชื่อ ซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่กรรมาธิการเนี่ย ก็ได้พิจารณาอย่างรอบคอบ และมีเสียงข้างมากเด็ดขาดด้วย 32 ต่อ 11 เสียง แต่ว่าอย่างไรก็ตาม ผมอยากเรียกร้องว่า ขอให้ทุกฝ่ายได้เคารพคำตัดสินใจของศาลรัฐธรรมนูญ และผมเชื่อว่าศาลรัฐธรรมนูญตัดสินใจยังไงแล้ว ศาลรัฐธรรมนูญก็จะให้ทางออกด้วย เพื่อที่จะให้หน่วยงานที่ปฏิบัติเนี่ยไปดำเนินการต่อไปครับ ครับ ขอบคุณมากครับ หนังสือให้กับ วิปรัฐบาลในฐานะเป็นตัวแทนของฝ่ายรัฐบาล ซึ่งในช่วงเช้านี้ก็ไปยื่นที่ปปส.แล้วนะครับ เพื่อต้องการที่จะแสดงความคิดเห็น ในเรื่องของการยกเลิกประกาศกระทรวงสาธารณสุขฉบับ ปลดกัญชาเสรี ทันทีจนกว่าจะมีกฎหมาย ที่รัดกุมในการประชุมคณะกรรมการปปส.ในวันที่ 22 พฤศจิกายน 2565 นะครับ ผมก็ได้รับหนังสือนี้ไว้เพื่อที่จะนำ ไปพิจารณาในที่ประชุมของวิปรัฐบาล ประกอบกับวันนี้วิปรัฐบาลก็ได้มีพิจารณา วาระการประชุม ของรัฐบาลด้วย เดี๋ยวผมจะแถลง เรื่องผลการประชุมของวิปรัฐบาล และก็มีประเด็นที่ได้หยิบยกขึ้นมาพูดคุยกันเรื่องการพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญต่อร่างพรป.อีก2ฉบับ แต่ว่าช่วงนี้เพื่อให้น้องได้เดินทางกลับอยากให้ตัวแทนของน้องสักคนได้ มาแสดงความคิดเห็นข้อสรุปสั้นๆว่าที่มายื่นทั้งสองที่นี้เพราะอะไรเชิญครับ เนาะ
ก็ในตัวแทนนะครับกลุ่ม YNAC นะครับก็จริงๆเมื่อเช้านี้ได้ไปยื่นที่ปปส.มาเรียบร้อยแล้วครับ เพราะว่าได้ทราบข่าวว่าจะมีการประชุมคณะกรรมการปปส.ครับในวันที่ 22 ก็เลยอยากให้บรรจุวาระเรื่องการยกเลิกประกาศ ของกระทรวงสาธารณสุขนะครับเรื่องการปลดล็อกกัญชาเสรีครับ ให้เอากัญชากลับไปเป็นยาเสพติดตามเดิมครับและใช้ทางการแพทย์เป็นหลักครับผม ก็เลยมายื่นหนังสือ2ที่ด้วยกันนะครับอันนี้ก็มาทำเนียบรัฐบาลโดยมีท่านชินวรนะครับมารับหนังสือนะครับผมในตัวแทนรัฐบาล ซึ่งน้องๆก็ได้มีการรวมรายชื่อครับประมาณ 15,432 รายชื่อครับ ทั้งหมดนี้ก็คือเป็นกลุ่มที่ได้รับผลกระทบจากกัญชานะครับ ในกลุ่มเยาวชนที่มีความเป็นห่วงครับทั้งคุณครู อาจารย์นะครับและกลุ่มแพทย์ต่างๆครับมีความเป็นห่วงครับเพราะว่าเยาวชนนั้นเข้าถึงกัญชาง่ายเกินไปครับก็เลยอยากฝากทางรัฐบาลนะครับ ได้ช่วยพิจารณาครับให้เอากัญชากลับไปเป็นยาเสพติดตามเดิมครับแล้วใช้ทางการแพทย์เท่านั้นครับเพราะว่า กระบวนการพิจารณากฎหมายกว่าที่จะออกมารัดกุมและไม่มีช่องว่างนะครับใช้เวลาเกินไปครับอยากให้ปิดสุญญากาศตรงนี้ทันทีครับ จนกว่าจะมีกฎหมายออกมานะครับเราไม่ได้ต่อต้าน เรื่องกัญชาไม่ดีนะครับเราแค่ต้องการให้กัญชากลับไปเป็นยาเสพติดก่อนที่จะมีกฎหมายที่ดีรองรับครับผมก็ที่มาก็ เบื้องต้นประมาณนี้ครับ
น้องเป็นกลุ่มชื่อกลุ่มอะไรมาจากมหาวิทยาลัยไหนคะ
กลุ่ม YNAC ครับผมก็อันนี้ก็เป็นกลุ่มที่รวมตัวกันหลายกลุ่มเลยครับก็จะมีหลายๆที่ครับรวมตัวกันจะเป็นองค์การสภานักศึกษาครับที่เห็นด้วยกับแนวทางนี้ครับรวมกลุ่มกันเลยตั้งชื่อกลุ่มนี้ขึ้นมาว่ากลุ่มไม่นะกัญชาและยาเสพติดครับหรือเรียกว่า YNAC ครับหรือ YNAC ครับ
น้องนี่คือมาจากมหาลัยไหนคะ
อันนี้ไม่นะกัญชาและยาเสพติดครับผม
น้องนี่มาจากมหาวิทยาลัยไหน
อันนี้เป็นจบแล้วครับผมอันนี้ก็เป็นกลุ่มที่เคลื่อนไหวในการที่รวมใน กลุ่มผู้นำต่างๆและกลุ่มเครือข่ายครูอาจารย์ผู้ปกครองครับที่เห็นเหมือนกันแต่ไม่รู้จะทำยังไงครับก็เลยลองรวมรายชื่อผ่าน Google Form กันดูครับผมก็เลยรวมๆกันเนี่ยก็ได้ประมาณ10,000รายชื่อเดี๋ยวในหนังสือนะครับจะมีลิงก์รายชื่อสามารถเข้าไปตรวจสอบดูได้ครับ
ครับ ส่วนประเด็นที่2นะครับวันนี้ พวกผมก็ได้ถือโอกาสนี้ได้แถลงผลการประชุม ของรัฐบาลนะครับ ในสัปดาห์นี้ที่ได้มีการพิจารณา ระเบียบวาระการประชุมสภาครับ สำหรับการพิจารณาการประชุมสภาในสัปดาห์นี้ก็จะมี3วันคือวันพุธที่ 23 วันพฤหัสที่ 24 และวันศุกร์ที่ 25 นะครับ ในส่วนของวัน พุธที่ 23 นะครับเราก็จะพิจารณา ร่างพระราชบัญญัติที่ ยังคงค้างอยู่นะครับเป็นวาระแรกก็คือร่างพระราชบัญญัติ การเข้าชื่อเสนอถอดถอนผู้บริหารท้องถิ่นและสมาชิกสภาท้องถิ่นพศ ซึ่งได้พิจารณาไปแล้ว5มาตรา มีทั้งหมด23มาตราก็คิดว่าคงใช้ เวลา ใน ส่วนของการพิจารณาประมาณสัก2ชั่วโมงนะครับหลังจากนั้นก็จะได้พิจารณาพระราชบัญญัติการขนส่งทางรางพศ ซึ่งมีทั้งหมด165มาตรานะครับและมี คณะกรรมาธิการขอแก้ไขเนี่ย13มาตรา ก็คาดว่าน่าจะใช้เวลา สักประมาณไม่เกิน2ชั่วโมงเช่นเดียวกันเพราะว่าประเด็นส่วนใหญ่ก็จะเห็นด้วยกันหมดเรื่องขนส่งทางรางเพราะต้องการจะให้รัฐบาลได้ขับเคลื่อน เรื่องเกี่ยวกับการขนส่งทางรางเนี่ยออกมาให้ทันควบคู่กับ EEC นะครับ ส่วนที่3คือพระราชบัญญัติกัญชา กัญชงพศ ซึ่ง อยู่ในลำดับวาระที่3เนี่ย ก็คาดว่าถ้าหากว่าไม่มีปัญหาอุปสรรคอะไรก็น่าจะเข้าพิจารณาในวาระ การประชุมในสัปดาห์นี้นะครับเพราะฉะนั้น วิปเนี่ยก็ได้พิจารณา ก็เนื่องจากมีมติวิปมาในคราวที่แล้วแล้วเพราะฉะนั้นเมื่อกี้ก็ยืนยันว่าวิปก็ยังมีมติเช่นเดิมทั้ง3วาระนี้ ก็ขอความร่วมมือว่า เนื่องจากว่ากฎหมายนี้เป็นกฎหมายที่อยู่ในความสนใจของพี่น้องประชาชน ก็ขอให้แต่ละฝ่ายก็ได้ไปศึกษา รายละเอียดเพิ่มเติมที่มีประเด็นขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นประกาศของกระทรวง สาธารณสุขก็ดีหรือไม่ว่าความคิดเห็นของกลุ่มน้องๆที่มายื่นก็ดีนะครับและความคิดเห็นของกลุ่มทั้งสนับสนุนและค้าน เพื่อเราจะได้ทำหน้าที่ในฐานะฝ่ายนิติบัญญัติ ที่ทำกฎหมายเพื่อให้เกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชน อย่างจริงจังในระยะยาวต่อไปครับ
และเบื้องต้นนี่ในส่วนของวิปเนี่ยมีการคุยกันไหมคะว่าหนุนหรือไม่หนุนร่างพรบกัญชากัญชงอะค่ะในส่วนของวิปหรือว่าเป็นมติของแต่ละพรรค
ก็เป็นความคิดเห็นของแต่ละพรรคครับเพราะว่าวิปเนี่ยเรายังมี มติเมื่อกี้ที่เพิ่งผ่านมาแล้วก็ยืนยันว่าให้มีมติเช่นเดิมนะครับส่วนความเห็นที่แตกต่างเนี่ยถือว่าเป็นความงดงามในระบบประชาธิปไตยซึ่งแต่ละพรรคก็อาจจะมีความคิดเห็นในเรื่องของกฎหมายต่อไป ผมก็อยากย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าการพิจารณากฎหมาย ในสภาเนี่ยเป็นอำนาจของฝ่ายนิติบัญญัติเป็นขอบเขตเป็นพิเศษที่กฎหมายรัฐธรรมนูญ ได้ให้เอกสิทธิ์ของสส ที่สามารถที่จะพิจารณาได้โดยไม่มี การอยู่ภายใต้อานัตการครอบงำใดๆ เพราะฉะนั้นการที่ จะมีความคิดเห็นอะไรที่แตกต่างกันเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา ในกรณีที่ยกตัวอย่างได้เห็นชัดเจนก็คือว่าร่างบัญญัติการศึกษาร่างบัญญัติกองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษาเนี่ย เป็นร่างของครม.ด้วยซ้ำไปครับแต่ว่าพรรคภูมิใจไทย ก็มีมติไม่เห็นด้วย นะครับก็ทำให้ประเด็นในเรื่องของการกำหนดดอกเบี้ยให้ลดลงมาเหลือ 0.1 ที่ตกไป เป็นประเด็นที่ ทำให้ไม่มีดอกเบี้ยซึ่งเป็นไปตาม ในความคิดของแต่ละพรรคไป แต่ว่าก็มามีปัญหาต่อไปในชั้นวุฒิสภา เพราะฉะนั้นเราจึงเรียกร้องว่าการพิจารณากฎหมายในสภา ขอให้ทุกฝ่ายไม่คำนึงถึงพรรคแต่คำนึงถึงผลประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นกับประเทศชาติบ้านเมืองในอนาคตด้วยครับ
หมายถึงว่าให้สมาชิกฟรีกันได้ใช่ไหมคะ
เนื่องจากว่ามีความคิดเห็นที่เพิ่มเติมเข้ามาเช่นประกาศกระทรวงก็คล้ายๆกับพรบสัมสามิตนะครับ เมื่อมีประเด็นในเรื่องกฎกระทรวงขึ้นมาเพิ่มเติม เราก็จะเห็นว่ามติก็ได้มีการปรับเปลี่ยนไปตามความคิดเห็นของเพื่อนสมาชิกเพราะสถานการณ์มันเปลี่ยนแปลงไป และก็เห็นว่าเมื่อมีกฎกระทรวง ออกมารองรับกฎหมายภาษีสัมสามิตแล้ว ก็เลยมติก็เลยตกไปในคราวนั้นนะครับอันนี้ก็ถือว่า ไม่ใช่เป็นความขัดแย้งแต่เป็นเรื่องที่ สมาชิกรัฐสภาจะต้องพิจารณาอย่างรอบคอบ และในสภาเราก็ถือเอาเสียงข้างมากเป็นหลักครับถ้าชนะก็ส่งไปให้วุฒิสภาพิจารณาต่อไป ถ้าแพ้ ก็ถือว่าตกไปก็เป็นเรื่องปกติไม่ได้นำไปสู่ความขัดแย้งของฝ่ายบริหารเนี่ยแต่อย่างใดเลยครับ
ถือว่าเป็นเอกสิทธิ์ของสสใช่ไหมคะไม่ใช่มติวิปและรู้ว่าเป็นมติของพรรคแต่ละพรรค
ก็ คือมติวิปเนี่ยเราเห็นด้วยกับกรรมาธิการเสียงข้างมาก แต่ว่าเมื่อไปพิจารณาในสภาแล้วเนี่ยสสก็มีสิทธิ์ที่จะฟังความคิดเห็นของกรรมาธิการเสียงข้างมากกรรมาธิการเสียงข้างน้อยและผู้แปรยติเพราะฉะนั้นก็จะต้อง ไปดูรายละเอียดกันอีกครั้งหนึ่งว่าเหตุผลของแต่ละฝ่ายเป็นยังไงครับ
ตอนนี้เห็นมีบางฝ่ายกังวลว่าอาจจะกฎหมายอาจจะไม่ทันรัฐบาลชุดนี้ค่ะเห็นด้วยไหมคะ
ก็ผมเห็นด้วยครับคือเลยได้เรียนว่าขอให้ร่วมพิจารณากันอย่างรอบคอบนะครับ ถ้าเราแก้ไขไม่รอบคอบ กฎหมายก็จะส่งไปสู่วุฒิสภาและไปแก้ไขมาก เนี่ยพรบกยศนี่ผมเป็นห่วงเลยครับ พอไปแก้ไขมากเนี่ยก็จะไม่ทันในสมัยประชุมนี้ ลูกหลาน7 ล้านคนที่เงินกองทุนกู้ยืมแทนที่จะได้ลดดอกเบี้ยลงมาต่ำสุดเหลือ0 ถึง 1หรือได้ปรับโครงสร้างหนี้หรือปลดล็อกผู้ค้ำประกัน พอกฎหมายไม่ผ่านก็ต้องใช้กฎหมายเดิมต่อไปครับ ใครรับผิดชอบล่ะครับถ้าเป็นอย่างนี้ก็เช่นเดียวกันพรบกัญชาก็เช่นเดียวกันเพราะผมจึงเรียกร้องว่าการพิจารณาอย่างรอบคอบเนี่ยเป็นความจำเป็นเป็นอย่างยิ่งที่สมาชิกรัฐสภาทุกคนจะต้องรับผิดชอบร่วมกันครับ
โอเคค่ะ
ครับมีอีกประเด็นหนึ่งนะครับที่ผมคิดว่า จะต้องถือโอกาสนี้กราบเรียนต่อสื่อมวลชนนะครับ ในฐานะที่เป็นรองประธานวิปรัฐบาลและทั้งในฐานะที่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่ อาวุโสคนหนึ่งในสภาครับ เพราะว่าหลังจากที่ได้มีการพิจารณา ร่างกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญ ทั้งสองฉบับคือร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ ว่าด้วยพรรคการเมืองซึ่งศาลรัฐธรรมนูญ จะมีการวินิจฉัยในวันที่ 23 ที่จะถึงนี้ และร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้ง ที่ศาลรัฐธรรมนูญจะพิจารณา ในวันที่ 30 ที่จะถึงนี้ ประเด็นแรกที่อยากจะทำความเข้าใจเพราะว่าเห็นนักวิชาการหลายฝ่ายได้ออกมาพูด ที่เป็นประเด็น ในเรื่องที่ไม่ตรงกับความข้อเท็จจริงบางส่วน อาจจะทำให้ผู้ที่เป็นกรรมาธิการนี้เสียหายได้ และประกอบกับไม่อยากจะให้ใครไปก้าวล่วง คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญซึ่งโดยรัฐธรรมนูญนั้นถือว่า ผูกพันทุกองค์กรและในระบบนิติธรรม เราก็ถือว่าถ้ากฎหมายใดขัดหรือแย้งกับกฎหมายรัฐธรรมนูญ ก็ต้องให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณา ประเด็นแรกก็คือว่า มีบางคนมากล่าวว่าการพิจารณาในชั้นของกรรมาธิการ อาจจะไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญ ประเด็นนี้ผมอยากจะกราบเรียนและยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่าการพิจารณาของคณะกรรมาธิการก็เราพิจารณาตามข้อบังคับและขอบเขตของกฎหมายรัฐธรรมนูญ และที่สำคัญที่สุดก็คือว่า ทุกอย่างได้ผ่านกระบวนการโดยเสียงข้างมาก และดำเนินการถูกต้องตามแนวทางและความคิดเห็นของเสียงข้างมาก และในท้ายที่สุดไม่ว่าจะเป็นพระราชบัญญัติพรรคการเมืองก็ดี พระราชบัญญัติการเลือกตั้งก็ดี รัฐสภาก็มีเสียงข้างมากผ่านให้ความเห็นชอบนะครับ และในช่วงหลังต่อมา มีการไปร้อง ต่อศาลรัฐธรรมนูญในวินิจฉัยซึ่งเป็นเรื่องที่ผมก็เห็นด้วยเพราะจะทำให้ปราศจากความสงสัย ของหน่วยงานที่จะไปปฏิบัติหรือของผู้ที่อาจจะถูกกฎหมายบังคับใช้เนี่ยไปดำเนินการต่อไป แต่ว่าผมไม่เห็นด้วยที่นักวิชาการบางคนมาบอกว่า เรื่องการแก้ไขดังกล่าวนี้อาจจะนำไปสู่ประเด็นปัญหาทางการเมืองผมคิดว่าการเมืองย่อมมีทางออกเสมอนะครับ จะผลเป็นอย่างไรก็แล้วแต่แต่ว่าผมก็ยังมีความมั่นใจว่า พระราชบัญญัติพรรคการเมือง เราก็มีการแก้ไขเพื่อต้องการที่จะให้ปฏิบัติได้จริง มีการเปลี่ยนแปลงเฉพาะประเด็นเรื่อง primary vote ซึ่ง เป็นเรื่องที่ปฏิบัติไม่ได้จริงและเป็นเรื่องที่ไม่ใช่เป็นการส่งเสริมการมีส่วนร่วม ก็เห็นว่าการส่งเสริมการมีส่วนร่วมควรที่จะเริ่มต้นจากพรรคการเมืองและสาขาพรรคการเมืองซึ่งเป็นกลุ่มประโยชน์ ของแต่ละพรรคที่อยู่ใกล้ชิดพี่น้องประชาชนเนี่ยเขาจะได้มีส่วนในการตัดสินใจ ในส่วนประเด็นของพระราชบัญญัติ การเลือกตั้งก็เช่นเดียวกัน ก็เป็นประเด็น ที่ได้มี ข้อถกเถียงกัน ในเรื่องของการคำนวณบัญชีรายชื่อ ซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่กรรมาธิการเนี่ย ก็ได้พิจารณาอย่างรอบคอบ และมีเสียงข้างมากเด็ดขาดด้วย 32 ต่อ 11 เสียง แต่ว่าอย่างไรก็ตาม ผมอยากเรียกร้องว่า ขอให้ทุกฝ่ายได้เคารพคำตัดสินใจของศาลรัฐธรรมนูญ และผมเชื่อว่าศาลรัฐธรรมนูญตัดสินใจยังไงแล้ว ศาลรัฐธรรมนูญก็จะให้ทางออกด้วย เพื่อที่จะให้หน่วยงานที่ปฏิบัติเนี่ยไปดำเนินการต่อไปครับ ครับขอบคุณมากครับ